สวัสดีครับผม วันนี้จะมาต้มน้ำขิงครับ ก่อนอื่นก็ต้องปอกเปลือกก่อนนะครับ ใช้ช้อนแบบนี้นะครับ
ใช้ช้อนอะไรปอกเปลือก
ดีกว่าใช้มีดนะครับ
ปอกเปลือกอะไร
ขิงจ้ะ
เอ้าเหรอปอกเปลือกขิง
ปอกให้เสร็จเลยนะครับ ปอกเสร็จไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ครับเนี่ยล้างเสร็จปอกเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับปอกเสร็จไปล้าง แล้วก็มาซับแห้ง นิดหน่อยครับ จะได้ประมาณนี้ต่อไปเราก็จะหั่นก็ไม่ต้องบางมากครับ
วีโอ
เพราะว่าเราจะเอามาตบด้วย
วี
ให้มันประมาณนี้ครับ
วีโอ วีโอ บ้า หน้าตาหน่อยแหละ
ขิงนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อ
ตาหน่อยลังทำอะไรอยู่
อ๋อทำน้ำขิงครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
เอ้า ปอกเปลือกนี้มันทำอะไรเนี่ย นี่มันนะ
เนี่ยตบแค่นี้ก็พอแล้วครับ
คุณตา
ต่อไปก็จะต้มเลยนะครับต้ม จะใส่น้ำสัก ลิตรครึ่งครับต้มไปสัก เกือบชั่วโมงอ่ะ อันนี้คนมักเฮ็ดใส่น้ำไป2 ลิตรเลยนะครับ
ร้อนเนี่ย
พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่ขิงลงไปเลยนะ จะยังไม่ปรุงอะไรครับต้มขิงไปก่อนสัก ครึ่งชั่วโมงก่อนครับ
เอาผ้านี้
โอเค พอน้ำร้อนเราก็จะ
โอ้โอ้
เบาไฟให้เป็นไฟกลางครับไฟกลางค่อนอ่อนนะครับแล้วก็ต้มไปสัก ครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วค่อยมาใส่น้ำตาลใส่ใบเตยครับ
คันใหญ่
พอเราต้มได้ ครบเวลาแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็
คันใหญ่ รถคันใหญ่
จะมาเติม
รถคันใหญ่ รถคัน
น้ำตาลครับน้ำตาล
รถคันใหญ่
ไม่ฟอกสีนะครับ2 ขีด
พ่อลังทำอะไรอยู่
ทำน้ำขิงครับแล้วก็ใบเตยครับ
อ้าวเหรอใช่ไหม
ใช่ ใบเตยแล้วก็ ใส่เกลือป่นไปหน่อยครับ เกลือป่นไปนิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้หวานโดดจนเกินไปครับ แล้วก็จะต้มไปอีกสัก20 นาทีไฟเหมือนเดิมครับไฟอ่อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับฝาควรจะมี ท่อระบายหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันล้นออกเวลาเดือดครับ ต้มอีก20 นาที
เออ
โอเคครับ โอเคนี่ก็ต้มมา ลืมเวลาต้มมาได้20 นาทีเลยครับแล้วก็ พอแล้วครับ ก็เท่ากับต้มไปทั้งหมด50 นาทีนะครับ แต่ถ้าอยากให้น้ำมัน สี มีสีแบบ เข้มข้นก็ใส่ น้ำตาล ทรายแดงครับ มันก็สีเข้มกว่านี้อีก ต่อไปเราก็จะ พักไว้ให้เย็นแล้วก็มากรองเอาแต่น้ำครับ เนี่ยเราดื่มร้อนๆก็ได้สรรพคุณทางยาเยอะแยะครับขิงเนี่ย น้ำขิง เนี่ยเรา ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ